สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ A Black Magic Thailand อยู่กับอาจารย์ลินนะฮะอาจารย์ลินอยู่ที่เสียมเรียบนะฮะให้ท่านผู้ชมดูเลยสุขสบายครู
សុខសប្បាយ
สุขสบายเจเต้สุขสบายบาส
សុខសប្បាយ
อาจารย์ก็จะทำเรื่องมนต์ดำอาถรรพ์นะฮะได้มาที่เสียมเรียบนะครับเนาะตอนนี้เราอยู่ is where is the เสียมเรียบ is very popular ครับ the black magic here right ครูรินครูเสน่ห์ชมอาถรรพ์เมียนปัญหา ออดจุกเนียครูช่วย จุกเนีย นะ
ជួយជួយ
บายคเนียครูสำเร็จเนาะประมาณไงอ่ะ
មួយអាទិត្យ
ครูก็จะช่วยเรานะฮะก็3 วัน 7 วันก็อาจารย์ช่วยได้จริงๆอันนี้คือมนต์ดำของที่เขมรเลยนะครับอันนี้มาที่สำนักของครูนะฮะสุขสบายครับสวัสดีครับ A Black Magic Thailand ก็ยินดีนะฮะวันนี้ไลฟ์สดให้ท่านเห็นเลยว่าเรามาที่นี่จริงๆมาที่เขมรจริงๆนะฮะ ที่สำนักของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็จะรับทำ วันพระนี้รับทำนะ is the monk Buddhist day is อาจารย์ can make it can อันนี้ล่ามมาด้วยนะฮะ the Buddhist day อาจารย์ can is Khmer is like can the Buddhist day คนเขมรชอบทำเรื่องไสยศาสตร์ทุกวันพระนะฮะก็จะเป็นความเชื่อของคนที่นี่นะครับท่านผู้ชมอันนี้เราได้มาสำนักอาจารย์อันนี้ครูชมอยครู
យម រាជ
ทม ฮะ
យមរាជ
ครูยมเรียมอันนี้ท่านเห็นที่เป็นรูปยืนนะฮะครูยมเรียมครูเมียนไอ้ของขลังเมียนไหมโชว์ด้วยครูก็ใส่พระโชว์ของขลัง เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูสดๆเลยนะฮะที่นี่จะเป็นงาพวกเขี้ยวนะฮะที่ครูโชว์นะฮะโชว์ให้ท่านผู้ชมดูเลยว่ามีอะไรมั่งนะครับมีเครื่องรางของขลังมี เขี้ยวนะฮะ เมียนจะโคลไหมอันนี้ผมใส่เขี้ยวเสือมาฮะท่านผู้ชมวันนี้ก็เดี๋ยวให้ครูปลุกเสกแล้วก็ให้ขลังๆหน่อยนะฮะท่านผู้ชมเราได้มาที่สำนักที่ประเทศกัมพูชาเลยนะฮะท่านผู้ชม เราไลฟ์สดกันจริงๆมากันจริงๆที่ได้ท่านเห็นเนี่ยเป็นของจริงของที่นี่แล้วมีความ popular อยู่แล้วนะครับถ้าไม่ป๊อปเราไม่พามานะฮะขยมโจเจ็ตครั้งนะ เดี๋ยวให้ผมขอดูนะฮะขยมมุก โอ้อันนี้จะรู้อ่ะ ให้อาจจะให้ดูนะฮะให้ท่านผู้ชมดูเลยว่าอันนี้เคี่ยวหมูนะฮะของที่เขมรเป็นที่นิยมมากเลยนะครับอันนี้จะรู้บาย เพลิงออดเพลิงอ่ะ
នឹង
ปืนยิงไม่เข้านะฮะปืนยิงไม่เข้าเลยนะฮะท่านผู้ชมดูรอบๆเลย เมียนไอโซ่ไหมครู ไอโซ่เมียนไหมยมโจเจ็ตไอโซ่
អូ
เดี๋ยวจะขอดูพังเมียนไหม
អត់មាន
อ๋อไอโซ่พังงั่งไม่มีแล้วฮะของแท้หมดละที่นี่นะฮะ มีครูมีอะไรนะฮะอันนี้ก็เป็นอันนี้ ขมเมาใช่ไหมครู ขมเมาใช่ไหม
អត់ទេ
อ๋ออันนี้เป็นสายขาว
បាទ
อ๋อ white magic นี่จะเป็นสายขาวนะฮะไม่ใช่สายดำนะฮะครูก็มีความนิยมชมชอบนะฮะ A Black Magic ก็ยินดีวันนี้เราก็มากับคนญี่ปุ่นนะฮะมานั่งรอกันอยู่อันนี้รอคิวใช่ไหมครับ <laughs> คนญี่ปุ่นมานั่งรอคิวกันอยู่นะฮะที่นี่เลยนะครับท่านผู้ชม นะครับให้ท่านผู้ชมดู ขอบคุณครับขอบคุณครับ <coughs> ครูโชว์ อะไรไอโซอันนี้ครูจะโชว์ของขลังนะฮะ <coughs> What's up ชโมเอ๊ะอันนี้ครูโชว์อะไรไม่รู้นะฮะให้ท่านผู้ชมอยู่นี่คืออะไรไม่รู้ของเขมรWhat's name as the marble here is stone marble. Can you tell me about that?
អីគេនេះស្ម
ថ្លើម ថ្ម
เอ๊ะเก๋
ថ្លើមថ្ម
อะ
ថ្លើមថ្ម
ทรัมทรบอ
ថ្លើមថ្ម
ทรัมทรบออ๋ออันนี้คือช่วยอะไร ช่วยเสน่ห์ช่วย อาถรรพ์น่ะ
លេ សម្រាប់ការពារខ្លួន
អូសម្រាប់ការពារ
โดนระเบิดโดนอะไรไม่ได้นะฮะอันนี้คือการป้องกันตัวของคนที่นี่เชสมอยใช่ไหม
កាត់អត់ដាច់ទេណាកាត់អត់ដាច់ទេណា
โอเค ไม่แตกด้วย <laughs> ไม่แตกอ่ะ ครูโชว์เห็นเลยเนี่ย
ណា
ให้เห็นเลยนะฮะอ๋อมีดไม่เป็นรอยด้วย
ណា
ให้ท่านผู้ชมเห็นเลยนะฮะของจริงๆของที่นี่เลยนะฮะของเขมรดั้งเดิมเลยครูก็ได้มรดกจากพ่อแม่พี่น้องมานะฮะหรือปู่ย่าตายายมา
ចូល ទៅដំអបោ
ครู ขยมโจเจ็ตอาฐานไอโซ่ครูเมียนไหม เมียนไหม
ឋានសូមានប៉ុន្តែ នៅក្នុងសភៅនៅតួអាចារ្យតួអី
เมียนอ่ะ Show what I want to take the photo or the video camera ISO อาทันสำลิดอ่ะเมียนไหมครูเมียนไหม
ឋានសម្រិទ្ធ
อาทานสำลิดอ่ะ
នេះគឺសើយកមកប្រើ
អ៊ី
โอ้
អឋានសម្រិទ្ធ
ออดเมียน
អត់ទៅប្រើ
อ๋ออ๋อเขาไม่โชว์อันนี้เขาไม่โชว์ให้นะฮะเพราะเป็นของรักของหวงของที่นี่เลยนะครับท่านผู้ชมให้ดูรอบๆเลยที่สำนักอาจารย์ อ๋อเมียนไอโซเมียนอะไร
តែចាំបានមុនអាគុំអីក៏មានដែរ
เมียนอาคมอ๋อเมียทัถูเดี๋ยวดูอ๋อเมียนอาคมอ๋อ How long is ครู learn from พนมกุเลน or this
នៅក្នុងកលែន
อ๋อครูเรียนมาจากพนมกุเลนนะฮะท่านผู้ชม <coughs> เราให้เห็นเลยวันนี้ร้อนมากนะฮะ A Black Magic Thailand ก็ดันโดนกันมาจากต่างประเทศคือประเทศไทยนะฮะข้ามมาฝั่งแดนข้ามทางอรัญญประเทศนะครับเข้ามาด้านในเลยฮะพิสูจน์ว่ามนต์ดำที่นี่มีจริงหรือเปล่านะฮะเราดันด้นกันมานะฮะสาะแสวงหาครูเก่งๆของที่นี่เลยนะฮะตอนนี้ก็เปิดยันเปิดอะไรยันโบราณของเขมรก็มีสักยันมีสักสีมีสักน้ำมันคนเขมรจริงๆอ่ะเขาจะสักน้ำมันกันนะฮะไม่สักสีนะฮะสักสีก็มีที่ลาวที่ไทย
គេ មករ
นะฮะก็ที่นี่เลยเมียนมวยเหรอ เดี๋ยวครูก็มีเดี๋ยวมีแขกเข้ามา
ណា គេអូន
ครับผมท่านผู้ชม <coughs> ดูกันเห็นๆเลยนะฮะอันนี้ไลฟ์สดเห็นๆเลยฮะที่สำนักของอาจารย์ลินนะครับ เรา ให้คนอ๋อมีคนมาทำเสน่ห์มาอะไรอ๋อม่วยอ่ะโอเค อันเมนปัญหาเขา
មកចូលមក
เดี๋ยวมีมาสดๆเลยนะ
ចូលមក
อ๋อมีคนเขมรมารอกัน
មើល ទេខ្ញុំ មក
โอเค
វា អាច ឡាយ
เดี๋ยวเราออกมาก่อนนะฮะท่านผู้ชมก็
ចាត្រូវ
เดี๋ยวให้คนที่มาทำก่อน
អឺល្អអូយ
คนที่มาทำเสน่ห์ก่อนนะฮะท่านผู้ชม
តែ បង
เราให้ดูกันสดๆเลย
ចង់មើលពីអ្នក ហ្នឹង
นะฮะวันนี้ เดี๋ยวจะทำกัน
ល្អ
นะฮะ
មិនខ្ញុំឆ្ងល់មកខ្ញុំតាក់តងមកភ័ក្រមួយណា
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะฮะเกาะกระแส ไลฟ์สดเลยนะฮะ ที่ประเทศกัมพูชานะครับ
ចា
อย่าพลาดนะฮะเราสดๆเลยนะฮะท่านผู้ชมถ้ามีความยินดีเราก็นำเสนอได้นะฮะของวันนี้อาจารย์ลินนะฮะอยู่ใกล้ๆปราสาทอังกอร์
មើល ណា តែ មក ហើយ
โอเค
No.
โอเค thank you เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะฮะพอดีเขาไม่อนุญาตให้เราถ่ายแต่เราอยู่ข้างนอกก่อนสวัสดีครับมีอะไรสอบถามได้เลยนะครับสอบถามได้เลย เดี๋ยวเรากลับก่อนนะฮะพอดีอาจารย์ก็มีลูกค้าอยู่ไปกลับเลย นี่อยู่ตรงบ้านอาจารย์ นะ โอ้โห ไปกลับมาแล้วครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ประทับใจไหม
ดีครับ
เรามาคอมพิวเตอร์เช็คนะฮะคอมพิวเตอร์เช็คก็จะมีอะไรบ้างที่เขมรกัมพูชาเพื่อนๆก็ถ้าสนใจเราคุยกันได้เนาะหรือจะมาเที่ยวได้เราจัดทริปนำเที่ยวได้
มา ได้ครับลองมาดูมาชมดูครับ
นะฮะ เอามาชมดูนะฮะโอ้ญี่ปุ่นจีนเยอะเดี๋ยวเราไปไลฟ์สดกันต่อทูออเตลโอเค
เฮ้ยนั่นแหละบัตรเจอไหม
โอเค
ปิดนะ
เดี๋ยวเราไปก่อนนะฮะเดี๋ยวนั่งรถไปก่อนสวัสดีครับ ของจริงฮะพิสูจน์กันจริงๆไลฟ์สดกันจริงๆ เดี๋ยว เราอาจจะมีทริปเวียดนามนะครับเร็วๆนี้นะฮะสำรวจตลาดเวียดนามหน่อยนะฮะเราเล่นแบบ Southeast Asia เลยนะฮะทั่วเลย นะท่านผู้ชม อันนี้คนแก่ข้างทางนะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะฮะท่านผู้ชมวันนี้เราออกจากบ้านอาจารย์กันแล้วล่ะนะครับเป็นไงบ้างครับเมื่อกี้มีความป๊อปมีความอยู่ในตัวแต่สัมผัสเมื่อกี้รู้สึกจะเบาฮะจะเป็นสายขาวนะฮะสายขาว
ไปไฟขาว
นะฮะ แต่ดูตลอดข้างทางนะฮะที่นี่จะไม่ค่อยเจริญเรื่องถนนหนทางนะครับ <coughs> เที่ยวได้นะครับวันนี้
มีห้องเช่าเลยเว้ย
เนี่ย
โมมาเลยว่า โอ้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  โอ้ โอ้ ถนนหนทางนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวอีกพีเรียดเราก็ จะ ถนนหนทางมันไม่ค่อยดีนะครับมันกระแทกกระแทกนิดนึง
เสียงมันอาจจะขาดหายนะครับ
นะครับจุกไปเลยฮะ <laughs> จุกไปเลยนะครับวันนี้
เสียงอาจจะ เสียงอาจจะขาดหายนิดนึงนะครับเพราะว่า
ครับผม ขาดหายไปนิดนึงนะครับ ครับผม
เนี่ย
มากันจริงๆฮะเห็นยังไงเราพาไปอย่างนั้น เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ